ด้วยด้วยเขาเป็นบอนนะคะเขาจะโตได้ดี ในดินเหนียวนะคะแต่แม่ดอลล่าไม่มีดินเหนียวก็เลยลองปลูกในสูตรดิน ที่แม่ดอลล่าปลูกไม้ใบนี่แหละค่ะก็คือดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็โรยหน้าด้วย ดินปลูกนี่แหละค่ะได้ผลดีค่ะเพื่อนๆก้านเขาแบบกำลังดีกำลังดีนะคะ แล้ว ใบใหญ่ใบเด้งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากแม่ดอลล่าไปต่างจังหวัดมาสี่วันนะคะวันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูบอนดำ Black Magic นะคะโอ้โหเขาโตขึ้นแบบแปลกหูแปลกตามากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบใหญ่ค่ะ ก้านไม่ยาวนะคะทรงพุ่มสวย แล้วก็ ตอนนี้เขาแตก เขาแตกหน่อนะคะจากไหลให้แม่ดอลล่านะคะ แบบเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ กลับมาจากต่างจังหวัดแล้วเอ๊ะอะไรโผล่ขึ้นมานี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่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  หน่อของบอนดำ Black Magic ค่ะ เช้านี้แม่ดอลล่าให้น้ำสามรอบนะคะให้จนล้น รอบที่หนึ่งแล้วก็ให้จนล้นรอบที่สองให้จนล้นรอบที่สามนะคะเขากินน้ำอิ่มมากแล้วค่ะ และตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้านะคะแดดยังไม่มาเขาก็แบบกินน้ำได้สบายสบายเลยนะคะเพื่อนๆ มีทีท่าว่าฝั่งโน้นก็จะออกอีกนะคะคงจะออกรอบเข่งแล้วเขาก็จะ เป็นต้นขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าได้ ถ้าเขาโตได้ได้ได้เต็มที่คลี่ใบได้ประมาณสามใบแม่ดอลล่าก็จะแยกแล้วนะคะแยกหน่อเขาแล้วค่ะ แยกหน่อออกมาเพื่อขยายพันธุ์นะคะได้ผลจริงๆค่ะเพื่อนๆปลูกในเข่งเนี่ยด้วยสูตรปุ๋ย หมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วย ด้วย ดินปลูกส่วนก้นกระถางแม่ดอลล่า ไม่ได้รองอะไรเพราะว่าอยากให้น้ำเนี่ย ระบายได้ช้าเพราะบอนเนี่ยเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะเขาอยู่ในน้ำได้แล้ว ด้วยด้วยเขาเป็นบอนนะคะเขาจะโตได้ดี ในดินเหนียวนะคะแต่แม่ดอลล่าไม่มีดินเหนียวก็เลยลองปลูกในสูตรดิน ที่แม่ดอลล่าปลูกไม้ใบนี่แหละค่ะก็คือดินหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็โรยหน้าด้วย ดินปลูกนี่แหละค่ะได้ผลดีค่ะเพื่อนๆก้านเขาแบบกำลังดีกำลังดีนะคะ แล้ว ใบใหญ่ใบเด้งนะคะ โอ้โห แบบสุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอด สุดยอดจริงๆ แล้วตอนแรกแม่ดอลล่าว่าจะหาถาดนะคะ หาถาดนี่มารอง มารองก้นของเขาให้น้ำนี่หล่อเขาตลอดเวลา แต่สุดท้ายแล้วแม่ดอลล่าก็วางในดินเลยนะคะ วางในดินเลย แล้วก็เวลาให้น้ำนี่ให้แบบ จนล้นเข่งนะคะ ให้เขาได้กินน้ำแบบเต็มที่เลยนะคะ เขากลับโตได้สวย ใบเด้ง ใบสวย แล้วก็ ใบไม่ยืดยาวมากนะคะ เพื่อนๆเหมาะสำหรับการวางใน ในมุมตัวอาคารที่มีแสงส่องถึงตลอดเวลานะคะ เพราะว่าบอนดำเนี่ยยิ่งเขาได้แสงเต็มที่นะคะ แสงแดดตลอดวันแดดจัดเนี่ย ใบเขาจะดำนะคะ ใบเขาจะดำสวยใบใหญ่เลยนะคะ เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเจ้าถุงเงินถุงทองนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ถ้าได้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ใบเขาจะเด้งใบเขาจะใหญ่ เช่นกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้เห็นแล้วชื่นใจมากนะคะ ชื่นใจ เป็นอะไรที่ชื่นใจ การขยายการขยายพันธุ์ของบอนดำ black magic นี่ก็โดยการตัดไหลเนี่ยไปไปชำเนาะ แล้วก็การแยกแยกหน่อจากไหลนะคะ เพื่อนๆ ก็แม่ดอลล่ารู้มาแค่สองวิธีนะคะ ตัวนี้พี่ที่ทำงานแยกหน่อมาให้นะคะ แยกหน่อมาให้ แยกหน่อมาให้ แล้วแม่ดอลล่าก็เลี้ยงในกระถางเล็กๆจน จนไหลของเขานี่ล้นออกมาจาก ก้นกระถางเลย ก็เลยตัดสินใจเอามาลงเข่งดู ตอนแรก ก็คือจะเอาไปปลูกที่สวนธรรมคีตศิลป์โคราชนะคะ แต่ด้วย ตรงนั้นเนี่ย การการดูแลไม้ใบเนี่ยยัง ยังไม่มี ท่านไหนที่จะมามาคอยดูแลนะคะ ก็เลยกลัวเขาตาย เลยเลี้ยงไว้เองเลยค่ะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ เลี้ยงแล้วสวยค่ะ หลงเสน่ห์ของ มนดำบอนดำ black magic แล้วนะคะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย นะ ใบใหญ่ ใบสวยนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบ ชอบทรงเขาหรือเปล่านะคะ บางคนก็ชอบแบบก้านยาวๆแข็งแรงนะคะ แต่ด้วย การปลูกใส่เข่ง เขาก็เลยออกแบบทรงพุ่ม ทรงพุ่มแบบนี้นะคะแม่ดอลล่าคิดว่านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือใบแรกของเขานะคะ ใบแรกของบอนดำ เขาจะออกมาสีเขียวก่อน แล้วเขาก็จะกัดใบนะคะ เอ้ยไม่ใช่กัดสีค่ะ จากกลางใบออกมานะคะ ก็จะเป็นสีดำอย่างนี้ ยิ่งได้แดดนะใบยิ่งดำก้านดำด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้อ่า หน่อใหม่เนี่ยแม่ดอลล่าจะต้องไปหาดินเหนียวมาลองปลูกดูนะคะ แล้วก็ใช้กระถางที่ อ่าไม่มีรูก็คือให้น้ำขังตลอดเวลาอย่างนั้นเนี่ยเขาจะโตได้แบบไหนเนี่ยเราจะต้องมา แม่ดอลล่าจะทดลองดูอีกอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คืออยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยค่ะแม่ดอลล่าเนี่ยอยากลองหมดเลยค่ะ การเลี้ยงไม้ใบเนี่ย เป็นการทำที่ทำเล่นๆนะคะ แต่ว่าก็ทำ ทำทุกวันนะคะทำเล่นๆแต่ทำทุกวันนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ซีเรียสหรือจริงจังอะไรมากมายนะคะ คือถ้าเขาตายก็ปลูกใหม่ ก็แค่นั้นจบค่ะ ปลูกไม่รอดก็ปลูกใหม่ จนกว่าจะรอด จนกว่าจะได้วิธีที่เรา เรารู้ว่าตัวนี้มันเหมาะสมกับอะไรนะคะ ถ้าเรารู้ทางทฤษฎีแล้วเราเอามาปลูก แม้จะทำตามทฤษฎี อาจจะไม่โตก็ได้นะคะ เราต้องลองผิดลองถูกนะคะสำหรับแม่ดอลล่าแล้วจะใช้วิธีนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็โอ้โห แบบ แบบเธอเลิศมากเลย <laughs> ถุงเงินถุงทองนี่ค่ะ ดูแบบ วันนี้ก็ให้น้ำเหมือนกันค่ะ ให้น้ำแบบสามครั้งเลยนะคะ ให้จนล้นกระถางสามครั้งเลยนะคะ ให้เขากินอิ่มๆเลยค่ะ นะคะ ดูสดชื่น สดชื่นนะคะ ส่วนตัวนี้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่วันนี้ยังไม่ได้แดดนะคะ แม่ดอลล่า ยังไม่ได้ลากกระถางออกไปจุดที่ได้รับแดดนะคะ วันนี้ครึ้มตลอดวันเลยค่ะ แดดยังไม่มาเลยก็จะวางไว้จุดนี้ก่อนนะคะ นี่สวยงามเด้งดึง ก้านทูนก็เหมือนกันค่ะเนี่ย ออดิบก็เหมือนกัน ล้นกระถางแล้วค่ะ ต้องแยกแล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่นะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่า เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะพาไปดู ตรงที่แม่ดอลล่าเอาบอนดำ Black Magic นี้ลงบ่อนะคะ มาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะคะ กับลงเข่งเนี่ย จะแตกต่างกันยังไงคะ ไปดูกันเลยค่ะ เปรียบ นี่คือบอนดำ Black Magic ที่แม่ดอลล่าเอาลงบ่อไว้นะคะ อ่า ก็จะแตกต่างจาก จากที่แม่ดอลล่าลงเข่งนะคะ ก็คือใบเขาจะยืดยาวนะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ก้านเขายาวนะคะ ก้านเขาจะยาว ก้านเขาจะยาว ใบเล็กนะคะ ใบเล็กกว่า แล้วก็ยังไม่ได้ อ๋อ นี่เพื่อนๆเขาแตกให้แล้วค่ะ แตกไหลให้แล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ นี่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  อ๋อ แตกหน่อให้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ดีจัง เดี๋ยวแม่ดอลล่าซูมให้ดูนะคะ เห็นปลาด้วยนี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ โอ้โหแม่ดอลล่าก็ได้ บอนดำ Black Magic ต้นอ่อนๆนี่สามต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องดูรอบๆโคนต้นของเขานะคะว่า เขามี เขามีหน่อ จากไหล ให้หรือเปล่า ก็ถ้าเพื่อนๆชอบแบบ ก้านแบบยาวหน่อยนะคะ ใบแบบไม่ไม่ใหญ่มากนี้ก็สามารถที่จะเอาลงบ่อได้นะคะนี่ค่ะแต่เมื่อเขาโตเต็มที่แม่ดอลล่าเห็นนะคะเคยเห็นว่าเขา ใบใหญ่ก้านใหญ่ นะคะลงบ่อนี่แหละค่ะใบใหญ่ก้านใหญ่แล้วก็สีดำสวยเลยแล้วโซนนี้นะคะ เขาได้รับแสงแดดเต็มที่เหมือนกันค่ะ ก็เหมือนเขากำลังฟอร์มอ่ากำลังเตรียมตัวเองอยู่นะคะให้ให้ให้ เจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะเพื่อนๆว้าวก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีบ่อก็ลงบ่อเลยค่ะ นะคะ อ่าเลี้ยงง่ายค่ะบอนดำ Black Magic นี่เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายแม่ดอลล่าเลี้ยงสองต้นก็รอดสองต้นก็คือรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ จะ เตรียมตัวที่จะต้องขยายพันธุ์ต่อนะคะเพราะว่าเขาให้หน่อจากไหลแล้ว อืม สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะก็ อ่าถ้าพื้นที่เพื่อนๆมีบ่อนะคะมีบ่อน้ำ หรือ ไม่มีบ่อน้ำแต่จะเลี้ยงแบบให้เขาได้น้ำตลอดเวลาโดยใช้กระถางที่ไม่มีรูนะคะแล้วก็ปั้นดินเหนียวแล้วเอาบอนดำลงเนี่ย ก็เหมือนจำลองบ่อบ่อบ่อบอนให้เขานะคะเขาก็เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะใบเขา จะ ดำจะสวยก้านจะดำจะสวยเขาต้องได้รับแสงแดดเต็มที่นะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะวันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูบอนดำ Black Magic นะคะทั้งตัวที่ปลูกอยู่ในบ่อแล้วก็อยู่ในเข่งนะคะทั้งสองบริเวณนี้ กำลังแตกหน่อจากไหลให้แม่ดอลล่าค่ะก็ได้ผลดี เกือบเท่าๆกันเลยนะคะเพียงแต่ขนาดของใบ ของบอนดำ Black Magic ในเข่งเนี่ยจะใบใหญ่ก้านสั้นนะคะส่วนในบ่อจะก้านยาวแล้วก็ใบมีขนาดที่ย่อมลงมาแต่ว่าเชื่อว่าเขาจะใบใหญ่ใบเด้ง อย่างในเข่งแน่นอนเพราะแม่ดอลล่าเคยเห็นที่ที่ที่เขาเลี้ยงมานะคะเขาเลี้ยงแบบนั้นแหละค่ะใบเขาสวยเด้งเหมือนกันค่ะ ก็เพื่อนๆก็ ถ้าเลี้ยงนะคะ ก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงได้ง่ายๆค่ะ ถ้าไม่มีบ่อก็เลี้ยงใส่เข่งได้อย่างที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะ เขาเลี้ยงง่ายโตเร็ว แล้วก็ถือว่าแตกแตกหน่อให้แม่ดอลล่าเร็วพอสมควรนะคะ เร็วกว่าเจ้าถุงเงินถุงทองอีกค่ะนะคะ ก็วันนี้ แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมไม้ใบบอนดำ Black Magic นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ